นี่เรามาสัมภาษณ์โชเฟอร์คนใหม่ครับ รู้สึกยังไงครับ กับการขับรถคลาสสูงครับ
โอ้ฟังขี่โอมเมืองเนาะอยากเบิ่งสาวเอง
กับป๋าโอ๊ตเนาะปกติปิกอัพต้องถึงก่อนแล้ว
อันอันหนาวน้องพี่
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนตาบอดก่อนครับ ฮัลโหลครับฮัลโหล โอ้ย วันนี้เราจะไปเปิดงานใหม่กันที่ไหนครับ
บ้านเพือง
บ้านพลวง
บ้านโน้นหินแฮ
พรวง
ฮะ
ตำบลหนองตาด
<laughs> หมวยอีกแล้ว ขนาดบ้านใน อะไรนะบ้านลุงปุ๊กยังตำบลหนองตาล <laughs> มันใช่ไหมครับมัน
กูตำบลหนองตาดหมดแหละกูช่วงนี้
<laughs> ไปที่ไหนก็ตำบลหนองตาดหมดครับ ทั่วจังหวัด
เขาอยากได้เมียอยู่นั่นเนาะ
อำเภอเมืองนี่มีแค่ตำบลหนองตาดนะครับ <laughs> สุดจัดประหลัดบอกครับ
โอ้ แบบนั้น
วันนี้ลูกพี่จะพาไปดูงานใหม่นะครับ
บ้านหนองอย่างนี้ ตำบลสวายจีกหมู่6
ใช่ครับ
สาย320นี่แหละมั้ง วันไปบ้านบึ้งดิ
เอ้ย ชัดสีชมพูด้วย ไหนไหนเขาดูสาวหน่อยได้ไหม ไหนเขาดูหน่อย
ให้อาไทยจะคลิปบอกมอน
ไหน
มาแดง ไปถึงนครวะ
ไปยัง
ไปทำอะไรครับ
ได้เงิน
เป็นไง
เงิน
อ่ะ
ได้เงินครับ
ได้เงินครับ
อืม
ทำงานยังไม่ได้กี่วันเลยครับฝนมัวแต่ตกครับ
เรื่องเงินเรื่องทองไม่ใช่เรื่องปัญหา
ไปกับเสียโอ๊ตไม่มีปัญหาเลยเฮ้ยแก้ว
ลายนิ้วมือยังชัดอยู่เลย
ชัดที่ไหนครับทำไมเป็นรอยลอกอย่างนั้น
แปะลายเนาะ
บ้านหนองวัดหนองพลวงโพรง
ลูกสาวทางผู้อยู่บ่ล่ะ
ครับก็ตอนนี้เรามา ทำแผ่นขาครับขาแตกครับ ถอยรถให้เขาก่อนนะครับ มองเห็นไหมล่ะ มองไม่เห็นเฉยเลย จบครับ